ราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นปีแห่ง รอยต่อของความอึดอัดติดขัดคือชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นปีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศกับดวงชะตา
อืม
บางทีอยากจะคิดอยากจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดในระยะเวลาหนึ่งปีที่แล้วและมา
อืม
อืม
ถึงอีกครึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ๋อภายในครึ่งปีนี้จะยังติดขัดอยู่
ยังติดขัดเหมือนเมื่อปีที่แล้ว
อืม
อืม
ปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอึดอัดมีปัญหาอะไรอย่างไรประการไม่ลงตัวเหมือนกับตั้งใจดีแล้วทำไมไม่สำเร็จ
อืม
ก็มาฟังหมอดูให้สักหน่อยสิจะได้เข้าใจว่าอ๋อช่วงนี้มันฟ้าไม่เปิดนี่
อ๋อ
อืม
หว่าฟ้าไม่เปิดแล้วเมื่อไหร่จะเปิดแล้วอาจารย์เดี๋ยวเลยสิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้ก็ลุยสิก็จบแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เข้าใจยัง
ชาวราศีสิงห์นั้นจะต้องระวังอีกครึ่งปีจนถึงสิบเอ็ดกรกฎาคม
ใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะฮะ
ดวงดีมากเลยฟ้าเปิดเนี่ยอะไรก็ง่ายจากยากก็เป็นง่าย
การเงินการเงินการงานเออว่ามาของชาวราศีสิงห์เป็นยังไง
การงานการเงิน สิงห์
ชาวราศีสิงห์เมื่อดวงชะตาเปิดนับตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปหลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มดีที่ไม่มีคู่ก็จะมีคู่ที่ไม่มีมิตรก็จะมีมิตรเข้ามาเกื้อกูลการงานก็ค่อยเพิ่มพูน
อืม
ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของราชการก็รุ่งโรจน์การค้าก็รุ่งเรือง
อืม
ตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปฟง
อืม
สุขภาพความรักนะฮะ
ครึ่งปีแรกสุขภาพย่ำแย่คนเกิดราศีสิงห์นี่จะเป็นโรคโรคหนึ่งนะคือโรคปวดกระบาลเครียดไมเกรนความดันขึ้นเพราะราศีนี้มักไม่ค่อยเป็นโรคอื่น พอพ้นสิบเอ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดก็หาย
ฉลุยฉลุย
ใช่ครับ
ชาวราศีสิงห์ให้ไปไหว้พระเสริมดวงอะไรยังไงบ้างฮะ
ราศีสิงห์เนี่ย คือราศีที่มีพระอาทิตย์เป็นเทพประจำตัวเพราะฉะนั้น หนึ่งพระที่เป็นทองคำทั้งหมด
อืม
หลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตร ภูเขาทองวัดสะเกต นะหรือไปที่มีเจดีย์ทองเจดีย์ทองของวัดพระธาตุหริภุญชัยที่เป็นเจดีย์ทอง
ครับ